สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสลามครับ <laughs> ตอนนี้อยู่บนรถนะฝนตกนะ ก็สลามทำเองก็จะเป็นสีฟ้านะ เราทำตอนไหนอะ นี่นะ ทำตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว ปีกล้องตกโทษโทษโทษเพราะเราอยู่บนรถนะ รีวิวแบบนี้เลยในการ ก็จะเป็นแบบนี้ สลามสีฟ้า ดูบรรยากาศด้วย ภาพเคลื่อนไหวนะภาพเคลื่อนไหว ไม่ได้ไปอเวนิวนะ เออไม่ได้ไปอเวนิว ตรงนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยมาเลยอะ โอเคไปต่อ นี่นะ มีเสียงด้วย อันนี้อาจจะเป็นแนวตั้งนะ
เป็นแลน หรือมันถึงเข้า จะเลี้ยวไปทางเซ็นทรัลเวิลด์
แบบนี้ มันก็ดีนะ